ครับ
งั้นต้องเรียนถามเลยค่ะว่า
ครับ
โรครูมาตอยด์เนี่ยเอาก่อนเลยว่าคืออะไรคะคุณหมอ
โรครูมาตอยด์เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันของเราทำงานผิดปกตินะครับ
ครับ
ค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกันจำนวนมากแล้วภูมิคุ้มกันอันนี้มันชอบที่ข้อเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดข้ออักเสบทั่วร่างกายนะครับ
คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเนี่ยคือต้องเป็นยังไงอะคะคุณหมอ
ไอ้โรครูมาตอยด์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะพบในผู้หญิงวัยกลางคนนะครับ
ครับ
ค่ะ
หรือวัยหมดประจำเดือนนะครับ
เหมือนคุณน้าปัดไงเพื่อนปัดใช่ไหม
เป็น แล้วกลุ่มนี้ในกลุ่มคนที่มีพันธุกรรมที่เสี่ยงที่
ใช่ค่ะ
ครับ
จะเกิดโรคแพ้ภูมิอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวก็จะเป็นสาเหตุกระตุ้น
ครับ
ทำให้เกิดโรคนะครับสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็คือโรคติดเชื้อไวรัสทั้งหลายนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ สูบบุหรี่นี่ก็มีผลเหมือนกันนะครับ
ครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าเพราะบางทีไอ้เรื่องปวดข้อมันอาจจะ หลายๆสาเหตุด้วยกัน
ปวดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆเป็นอะไร
เริ่มต้นก็คือปวดที่ข้อโดยเฉพาะข้อนิ้วมือข้อ
ข้อนิ้วมือ
ครับ
มือ
ก่อนค่ะ
ข้อศอกข้อเข่าข้อเท้าข้อนิ้วเท้านะฮะปวด ไม่มาก บวมนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ค่อยๆเป็นทีละนิดละนิดนะครับ
ค่ะ
ก็ ใหม่ๆคนไข้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็จะไปซื้อยากินเองก่อนรอ
ค่ะ ไปนวดบ้างหรือทำอะไรบ้างค่ะ
ใช่นะครับมันก็จะดีขึ้นชั่วคราว
ค่ะ
แต่ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยบางทีปล่อยจนกระทั่งข้อมันติดแล้ว
อืม
ก่อนจะมาหาหมอนะครับดัง
อืม
ค่ะ
นั้นพอเริ่มเป็นปวดตามข้ออย่างนี้แล้วเนี่ยตอนกลางคืนปวดมากขยับก็ปวดเช้าตื่นมาปวดเยอะกว่าจะลุกจากที่นอนไปล้างหน้าแปรงฟันได้ใช้เวลานานเนี่ย
ครับ
ให้สงสัยว่ามีข้ออักเสบ
อืม
นะครับก็ควรจะรีบไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยซะครับ
ในแต่ละวันเนี่ยเช้ากลางวันเย็นมันมีปวดอะไรเท่ากันไหมอาจารย์บอกเช้าจะปวดมาก
อืม
บ่ายๆสายๆหายไหมครับ
ค่ะ
พอตื่นเช้าพอตื่นขยับได้ยากแล้วเนี่ยนะฮะกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวทำอะไรได้เนี่ยพอเริ่มขยับได้ออกกำลังเคลื่อนไหวสักพักมันก็จะปวดน้อยลง
อ๋อครับ
อืม
นะครับ
เหมือนกับว่าเราค้างท่า
แล้วก็พอหยุดพักเฉยๆอีกเดี๋ยวปวดอีกนะครับ
ค่ะ คือค้างท่าไหนนานๆก็จะค้าง
อืม
จะปวดครับ
ไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ยิ่งอยู่นิ่งๆมันจะปวดไม่ต้องขยับอยู่เรื่อยนะครับจะเบาปวดซึ่งตรงกันข้ามกับพวกโรคข้อเสื่อม
ค่ะ
ครับ
อืม
ข้อเสื่อมยิ่งใช้ยิ่งปวดนะครับพักก็หาย
อืม ค่ะ
ครับ
แบบนี้ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าอะเป็นรูมาตอยด์แน่ๆเลยจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างอะค่ะ
อืม
รูมาตอยด์เนี่ยถ้าเป็นวิธีการรักษาเนี่ย มันมีขั้นตอนของเขาอยู่นะครับเริ่มต้นก็คือคนไข้มาหาหมอเนี่ยปวดมาก
ครับ
อืม
ทรมานเราต้องกำจัดความปวดให้เขาก่อน
ค่ะ
นะครับด้วยยาซึ่งไปลดอาการปวด
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ลดการอักเสบที่ข้อ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองพอเราลดอาการปวดแล้วเนี่ยอันตรายของรูมาตอยด์เนี่ยนอกจากข้ออักเสบเรื้อรังแล้วสุดท้ายของรูมาตอยด์คือพิการ
ครับ ครับ
เราต้องป้องกันการพิการด้วยการทำกายภาพบำบัด
อ
ครับ
นะครับ
ืม
อันที่สามพอเราสอนทำกายภาพบำบัดแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าเราจะต้องใช้อะไรไปคุมให้มันสงบ
ครับ
ก็คือมียากลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มสุดท้ายที่ไปทำให้มันสงบนะครับ
ค่ะ
นอกจากให้ยาแล้วเนี่ยผ่าตัดหรือทำอะไรช่วยไหมครับ
อย่างนี้นะฮะเริ่มต้นด้วยอย่างที่บอกตะกี้ตอนต้นนะว่ายาแก้ปวด ยาอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อไปคุมให้โรคมันสงบ
ครับ
ค่ะ
นะฮะการทำกายภาพบำบัดแต่นี้ในกลุ่มคนที่มาหาหมอช้าเนี่ยบางทีมันมีความพิการทางข้อเกิดขึ้น
ครับ
อืม
การผ่าตัดก็จะเป็นทางเลือกเพื่อแก้ไขความพิการ
ครับ
อันนี้ในหลายคนก็จำเป็นต้องทำนะครับโดยเฉพาะข้อเข่าซึ่งเป็นข้อที่ใช้งานมันเยอะมากนะทุกวันคนต้องเดินนะ
ค่ะ
ครับ
เข่าเปลี่ยนเข่าในรูมาตอยด์ก็จะพบได้ในกรณีที่เป็นมานานๆนะครับ
อืมแต่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนานไหมคะ
ครับ
หลังผ่าตัดไม่นานนะครับ
จะ ทำยังไงอะคะอาจจะป้องกันโรคนี้โดยการขยับ
ใช
ทุกส่วนตล่อดเวลาหรือเปล่าคะ
เพราะฉะนั้นเวลาเป็นรูมาตอยด์เนี่ย ต้องคอยขยับข้อตามที่มันขยับได้เช่นกำมือเหยียดมืออย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืม
2-3 ชั่วโมงต้องคอยทำ5 ที 10 ที
เพื่อไม่
อืม
นะงอศอกเหยียดใช่เพื่อไม่
ให้มันแข็งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้ข้อมันยึดเข่าเนี่ยต้องคอยยกนะกระดกข้อเท้า
ครับฮะ อื มครับ
นะฮะเพื่อป้องกันข้อมันยึดติดนะครับซึ่งพอยึดติดแล้วแก้ยากเวลาคนไข้จะถามว่าเอ๊ะแล้วคนไข้รูมาตอยด์มันอันตรายถึงชีวิตไหมนะฮะตัวโรครูมาตอยด์เองเนี่ย
อืมฮึ
อันตรายถึงชีวิตไม่เยอะนะครับในรายที่รุนแรงเนี่ยบ้านเราไม่ค่อยพบ เราจะไปพบอยู่ในทางพวกยุโรปอเมริกานะพวกนั้นคือเกิดอาการหลอดเลือดแดงอักเสบรุนแรงเยอะแยะทั่ว
ค่ะ
ครับ
ร่างกายไตวายสารพัดนะครับโชคดีที่บ้านเราพบน้อยบ้านเราสาเหตุการตายจากโรคมันเองก็คือที่กระดูกต้นคอ
ครับ
อืม
ซึ่งมันก็ชอบเป็นที่กระดูกต้นคอแล้วก็ไม่ระวัง